สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re ไอ ดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Legendary Conquest เกมมือถือ MMORPG ภาพสไตล์จีนสุดคลาสสิกภาคใหม่ เปิดให้เล่นทั้งสองระบบนะครับ ทั้ง iOS และ Android นะครับผม เป็นเกมเปิดใหม่ของ X เจ็ด Game นะ อ่า แจกคูปองนะครับผม เติมเงินฟรี สามร้อยยี่สิบแปด คูปองนะครับ แจกทุกวันนะ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าเล่นเกมพร้อมกันเลยเนาะ อ่าสำหรับเกมนี้นะผมมันจะมีอยู่ สาม ภาคนะ อันนี้จะเป็นภาคล่าสุดเนาะ ภาคที่สามนะครับผม อ่า ก็จะมีให้เราเล่นทั้งหมด สาม อาชีพนะครับผม ก็จะมีอาชีพ อ่า นักดาบ อืม นักคทา อ่า พ่อมดเนาะ แล้วก็ อ่า นักเวทนะครับผมนะ อ่า นะครับ ไม่ล็อกเพศนะ นะครับ สามารถเลือกได้ทั้งเพศหญิง เพศชายนะผม ทุกอาชีพเลยนะครับผมนะ อ่า ผมจะเล่นเป็นอาชีพ อ่า พ่อมดละกันเนาะ นี่นะครับผม กดตั้งชื่อตรงนี้นะครับ แล้วก็กดสร้างตัวละครได้เลยครับ เริ่มต้นมาตัวเกมจะแจกของรางวัลให้เรานะครับผม แล้วก็รวมถึงคูปองบัตรเติมเงินนะครับผม กดรับได้เลยครับ อ่า นี่มาแล้วครับผม นี่ ด้านซ้ายมือจะเป็นปุ่มบังคับนะครับ ด้านขวาจะเป็นปุ่มโจมตีแล้วก็ปุ่ม skill ต่างๆเนาะนะครับ อืม โอเค แล้วก็กดตามไกด์เกมสอนเลยเนาะเนี่ย กดซ้ายมือตรงนี้ครับผม อันนี้ก็จะเป็น quest นะ มันก็จะเดิน quest อัตโนมัตินะทุกคนนะ อ่า นะครับ พูดคุย เอ็น พี ซี ครับ ภาพมี delay นิดนึงนะ นะครับ มันน่าจะให้เราโหลด patch นะครับ เพิ่มเติมอยู่เนาะ แต่อันนี้ผมไม่ได้โหลดนะ นะครับ โอ้โห ถืออาวุธนะ เออ สายเวทยังไงวะ ถือ ถือดาบวะ นะครับ อ่า โอเค feature ต่างๆมาแล้วครับ แล้วก็กด quest นะครับ ด้านบนซ้ายมือได้เลยเนาะ อ่า เกมนี้มันจะมีโจมตี auto นะผมเนี่ยตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับดาบคู่ตรงนี้นะครับเป็นโจมตี auto นะ จะเป็น map นะนี่โอเค เสียดายไม่มีภาษาไทยนะครับทุกคนนะถ้ามีภาษาไทยก็ น่าจะเข้าใจภาษากว่านี้เนาะ อ่า ถ้า ไม่มีภาษาไทยเราจะทำยังไงใช่ไหมครับนี่เลย อ่านะครับฟังก์ชันมีการแปลภาษาอยู่นะนะครับกดติ๊กเข้าไปนะครับ <coughs> นี่ ภาษาก็จะมีให้เราแปลเนาะมีหลายภาษานะ มีภาษาอังกฤษภาษาไทยเวียดนามนะครับ มีหลายภาษานะครับให้เรากดเลือกได้เลยว่าต้องการที่จะแปลเป็นภาษาไหนเนาะ ก็กดหน้าจอทั้งหมดตรงนี้นะกดเริ่มต้นครับ ก็รอให้มันโหลดสักครู่นะครับผมนะ นี่จะเป็นโหลดในการโหลดภาษานะครับโอเคนะครับเนี่ยมาแล้วนะครับก็กดปุ่มฟังก์ชันตรงนี้เลยครับผม มันก็จะแปลภาษาทั้งหมดหน้าจอให้เรานะครับผมนะ อืม อันนี้ผมต้องตีมอนให้ครบสามสิบห้าตัวเนาะ กดไปเรื่อยๆครับผม คนเล่นเยอะนะทุกคนนะสำหรับภาคนี้นะเป็นภาคใหม่นะครับภาคสามนะ แล้วก็เกมนี้มันเคยเปิดให้เล่นใน พี ซี นะผมเป็นเกมดังเกมเก่าจากจีนนะครับผมนะ สุดคลาสสิกนะครับผมภาพดูดิ ย้อนยุคนะครับ ตีมอนก่อนครับ แมปยังโหลดไม่ครบนะครับผมนะ นะครับดูดิ มอนบางตัวก็อาจจะยังไม่มีรูปร่างขึ้นมานะครับอ่าได้รับอุปกรณ์ต่างๆนะ ปล่อย skill ไปครับ มีคูณ อี เอ็กซ์ พี นะทุกคนนะ โจมตีไปนะครับ อันนี้จะเป็น ของรางวัล login เจ็ดวันนะครับทุกคนตรงนี้เนาะนะครับแจกของแจกอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็เกมนี้แจกโค้ดนะครับผม gift code มาที่ตรงนี้ครับสวัสดิการครับ นะรหัสคูปอง หรือว่ารหัสของขวัญนั่นเองนะครับผมนะ ก็แจกทั้งหมดเท่าไหร่สี่ห้าโค้ดนะโอ้หลายโค้ดทุกคนนะ ประมาณเจ็ดกว่าโค้ดนะครับผมนะสามารถไปเติมได้เลยนะครับผม quest ไปนะครับเอาทำไม quest quest ผมมันไม่เดินให้ น่าจะผิดพลาดทางเทคนิคนะครับแป๊บนึงนะ ดู quest ก่อนนะครับผมอ๋ออันนี้ปาร์ตี้เนาะ เวลอ๋อต้องเก็บเลเวลถึงสามสิบห้านะครับทุกคน โอเคครับเปิด bot ไปครับ เราต้อง ตีมอนให้เลเวลถึงสามสิบห้าก่อนเนาะมันถึงจะปลดล็อก quest นะผมน่าจะมีเพดานเวลเนาะ อืมนะครับแล้วก็ให้มันตีมอนนะครับกดเปิด auto ได้เลยนะ อืมนะครับ อ่าเวลสามสิบสามแล้วนะครับผม เวลขึ้นไวมากนะ นี่ครับ อี เอ็กซ์ พี ไหมครับ เปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนาะตีมอนหนึ่งตัวก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ประมาณ อ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนะประมาณนี้นะครับ อู้ตัวนี้โคตรเยอะครับผมห้าสิบห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยทุกคนนะ อ่านะครับอัพเลเวลสามสิบสี่แล้วนะครับผม เล่นง่ายนะเกมนี้นะครับผมบอกเลยนะภาคนี้โคตรเล่นง่ายกว่าภาค ก่อนๆเนาะที่ผมเคยรีวิวไปเนาะของ อ่าเกมสไตล์นี้นะครับผมนะเล่นโคตรยากนะ บางทีก็ไม่เดิน quest เราก็มีนะทุกคน เรามาเล่นดูนะทุกคนสำหรับเกม Legendary Conquest นะครับผม สำหรับคูปองสามร้อยยี่สิบแปดคูปองผมไม่แน่ใจว่า ตัวเกมให้เรากดรับตรงไหนนะเดี๋ยวผมพากดรับตรงนี้หรือเปล่านะอังเปาตรงนี้หรือเปล่า ใช่ไหมกดรับ ไม่ใช่นะครับ ของสมบัติตรงนี้อ๋อตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมครับกดรับได้เลยครับผม ใช่ไหม เป็นเติมเงินครั้งแรกนะไม่ใช่นะ ผมไม่แน่ใจว่ามันแจกตรงไหนนะครับผม ถ้าดูตรงนี้มันยังไม่แจกนะนะครับ เนี่ย น่าจะให้เราเล่นไปเรื่อยๆก่อนเนาะถึงจะแจกนะครับผมเรามาเล่นดูผมสำหรับเกม Legendary Conquest ผมเป็นเกมมือถือแนว MMORPG นะครับ อ่าภาพสไตล์จีนสุดคลาสสิกนี่จะเป็นภาคใหม่ภาคที่สามนะทุกคนนะ เล่นได้ทั้ง iOS และ Android ครับผมแจกคูปองสามร้อยยี่สิบแปดคูปองฟรีทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับพอเราเข้ามาที่หน้าดาวน์โหลดของเกม Legendary Conquest แล้วนะครับผมสิทธิพิเศษเราจะได้รับได้รับคูปองเติมเงินฟรีสามร้อยยี่สิบแปดคูปองครับรับได้ทุกวันนะแล้วก็ได้รับโค้ดทั้งหมดเจ็ดโค้ดครับผมให้เรามากดดาวน์โหลดตรงคำว่า Open ครับ ดาวน์โหลดเสร็จทำการติดตั้งครับติดตั้งเสร็จกดคำว่า Open เพื่อเข้าเกมได้เลยครับ